บิดเลย บิดเลย <laughs> บิดเลย บิดรถมือสองกันดู
อ๋อ40 เลยเหรอ40มีเบลลี่
โอ้ย พี่ชายครับลัมโบกินี่มันเท่าไหร่อะครับพี่
คันไหนเอ่ย
เนี่ยครับพี่
เอ้ยรับทีละคนเลยรับทีละคนเดินมานี่ได้
สีส้มหรือสีเขียว
เนี่ยพี่คันนี้ครับ
ไม่เอางี้พี่ถามว่าเรามี
เอาไป 230
นี่ไงพี่ผมว่าจะเมื่อกี้เอาเมทัลเมื่อกี้เคิร์นะแต่ว่ามันไม่รู้ว่าจะพี่
230มีอะไรบ้างพี่
เต็มทุกจุด
จะรับกันหรือเปล่าไง
ผมขอลองขับหน่อยได้ไหมพี่
เอาไปเช็คได้เลยครับพี่ชาย
ได้ครับพี่
เดินตามผมมา
เชี่ย
แต่มันก็มีปลด40มันก็มีปลด
เชี่ยเป็นบุญกูล่ะ <laughs> บิดเลย บิดเลย <laughs> บิดเลย บิดรถมือสองกันดู บิดรถมือสอง <laughs> บิดรถมือสอง <laughs> บิดรถมือสอง บิดรถมือสอง <laughs> ไม่คืนหรอก ไปเลยครับคนดูได้ฟรีๆลัมโบกินี่ฮะ